ค่ะพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะในช่อง Madam L Ban Na เนาะเมื่อนี้ยายแอลพามาหยังวัดที่พามาหน้า มาเบิงอันเอาเสื้อเห็ดลงกกยางนาพี่น้อง ปลูกมาได้2 ปีแล้วนี่จ้ะนี่ พบพ้อกันคือเก้าจ้านี่เด้อันนี้อันกกนี้หันยายแอลอันลงเสื้อแล้วเด้อจ้ะเด้อลงเสื้อมือนี่แหละ พร้อมกันสี่หากก คือกกยางนาต้นนี้หันคือ ปลูกได้2 ปีแล้วเด้อนี่เด้อมันอยู่กันเทินคันแทนาเด้อพี่น้อง ตัวนี้ลงเชื้อแล้ว จ้ะ กลับมาหน้าคือเก่าพี่น้อง มาซองเมืองหน้าเมื่อนี้ก็เลยถือโอกาสลงมาลงเสือเห็ดพร้อม เชื้อเห็ดละโงกเห็ดทั่วไป เห็ดก็เห็ด ไข่เห็ดดินทั่วไป นี่จะต้นนี้หันได้แอลกะลงเสือแล้วจ้ะนี่ ลงเชื้อแล้ว ก็ปลูกพร้อมกัน2 ปีก็ได้จะประมาณนี้นี่ ก็น่าจะลงได้แล้วเนาะพี่น้องลังพื้นที่เพิ่นกะ ออกเองอันเชื้อเพิ่นก็ออกเองบ่ต้องลงยากนี่เด้พี่น้อง นี่ก็คือเฮาขุดรอบรอบรอบ แล้วก็กบกบเลยเอาดินกบเลยจ้ะ อันนี้ก็2 ต้นเฮียงกัน เหลือตายเด้นี่พี่น้องปลูกอัน ย้ำฝนปลายฝนนะ ปีกายปีก้อนพุ่นละ แล้วก็2 ปีเหมือนกัน ก็จะได้ประมาณพุ่มซ้ำนี่ ก็ลงแล้วจ้ะลงเสื้อเฮ็ดแล้วจ้ะ ต้นนี้ก็คือกันพี่น้องยายแอลลงเชื้อเฮ็ดแล้วก็ กบแล้วอันนี้ก็2 ปีคือกันพี่น้องตัวนี้ทำบ่แตกงาใหญ่ปานใด อยู่เทิงคันแทนาพี่น้อง เดี๋ยวยายแอลสิพาไปอัน วิธีลงเชื้อเห็ดเนาะนี่ก็2 ปีแต่มันบ่เจริญเติบโตมัน ถือวัวหักควายหักมัน วัวหักต้นมันป่งขึ้นมาใหม่เห็นว่า มันป่งขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้อง นี่เด้ ต้นนี้หันกะมันอยู่เทิงโพนเนาะพี่น้องก็สิงามแน่จักหน่อยนี่ละยายแอลเซียนสาธิตให้เบิ่ง วิธีลงเชื้อเห็ดเนาะนี่ก็2 ปี แล้วก็มีต้นปูน นี่ ไป นี่ ต้นนี้ก็2 ปีเหมือนกัน มันลงเชื้อเห็ดได้แล้วมันน่าจะติดได้แล้ว แต่มันออกธรรมศาสตร์มันก็ยังออกเนาะพี่น้อง จะมาเบิ่งกันเลยจ้ะ อันนี้คือต้นยางนา2 ปีเนาะพี่น้องก็สิ ใหญ่ใหญ่ซ้ำตามเสียมเท่านี่แหละ หรือสิหน่อยกลัว เขาก็สิขุดรอบๆต้นเนาะพี่น้องพอได้เห็นหากมัน ขุดรอบๆต้นมัน ขุดรอบๆ แต่บ่อันเอาอันเสื้อมาใส่มันก็ยังเกิดเอง แต่ว่าเฮาสิมากระตุ้นมันเนาะพี่น้อง กระตุ้นให้มันออกไวๆนะ ออกเชื้อ ออกเห็ดไวๆ เราจะมากระตุ้นด้วยเชื้อเห็ด ก็มีอันเชื้อเห็ดที่เฮาหมักเองก็มีจ้ะพี่น้องหมักไว้หมักเอง ก็สิมี ตัวนี้ก็ใส่ไปแน่แล้วก็เหลือนิดน้อยต้นนี้ จ้ะหน้าตาที่เฮาอันขุดเมื่อกี้นี่ก็สิเป็นจังซี่แหล้วพี่น้องเฮาก็ขุดอ้อมกกมันเนาะ มันก็จะมีหากฝอยเล็กๆน้อยๆบ่ทันได้มีอันใหญ่ปานใดดอกพี่น้องนี่เด้ หากของเพิ่นนั่นนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้รากต้นยางนาเนาะ บัดนี้นี่คือเสื้อเห็ดละโงกกับที่เฮาอัน สั่งมาหน้าเน็ตในเน็ตในอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันสิดีส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยว ถ้ามันมี เป็นผลดีบ่หรือจังใดเดี๋ยวก็เดี๋ยวแอลก็สิเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ อันนี้ก็คือเห็ดที่เฮาอันนี้ไว้เนาะพี่น้องหมักไว้เฮาก็สิราดลงไปเลย ราดลงไปเลย แล้ว ที่จริงเขาสิให้ ผสมอีก20น้ำ20 ลิตรต่อ1 ลิตรเด้อนี่2 ขวดนี่ ก็จะเป็น1 ลิตรพี่น้อง แต่ว่ายายแอลจะไม่ผสมนะ นี่จ้ะ นี่ก็จะราดเลยเนาะพี่น้องราดเลยราดเลยจะราดเลย ราดลงไปเลย ดินเพิ่นก็ยังซุ่มอยู่พี่น้อง ถ้าดินซุ่มอยู่หันก็บ่ต้อง รดน้ำอีกเด้อ แล้วเราก็จะมาติดตามผลกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กกที่สองจะใส่เสื้อเห็ดกกที่สอง มาต้นที่สองต้นนี้ดูสมบูรณ์ที่สุด ใบเหลี่ยม ใบหนางากลางออกสมบูรณ์ที่สุด2 ปี เดี๋ยวเราก็จะมาขุดอ้อมๆต้นกันพี่น้อง ขุดหลุม แต่พี่น้องนี่ก็คือกกที่สมบูรณ์ที่กัวมูว่าสันเถาะใบมันจะเหลื่อมๆดกๆแทงยอดอยู่ตลอดได้2 ปีคือกันพี่น้อง อันนั้นแม่นยางว่าตีกกตะไคร้ ปลูกอยู่โพนกลางให้หน้านะ ตัดใบออกเมื่อกี้นี้นี่คือรากของมันนะพี่น้องนี่รากยางนานี่เป็นฝอยๆนี่ แล้วก็ขุดอ้อมต้นมันแล้วเนาะ เห็นรากฝอยแล้วนะ อ้าวตัวนี้ เราก็ลงเชื้อเห็ดเลย ลงเชื้อเห็ดละโงกด้วยพี่น้อง สูตรเข้มข้น โดยยายแอลโดย ไม่ต้องไปผสมน้ำ20 ลิตรนะพี่น้องดิเข้มข้น ราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไปเลย สูตรเข้มข้นปานนี้ บ่ตายดอกพี่น้อง จักหน่อยฝนก็สิทืนมาอีก อยู่ประมาณ2-3 มื้อนี่แหละว่าสั่นแต่ว่าให้ซึมซับลงไป ตัวนี้ดินอาจจะเป็นแห้งๆจักหน่อยเจ๊แอลก็สิเอาน้ำมาลาดทั้งเทิงมันจักหน่อยนะพี่น้อง เจือจางไปกับอัน เชื้อเห็ด ถมแล้วเรียบร้อยกลบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวถ้ามันมีผลจังใดหรือว่ามันมีเชื้อเห็ดจับแล้วยายแอลสิมาอัปเดตปันฟังเด้อพี่น้องปันเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลงไว้หลายกกอยู่เด้อพี่น้อง กับยางนา2 ปี นี่จ้ะ กะพบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตมาปันเบิงเรื่อยๆจ้ะ สวัสดีจ้า ดูแล take care ตัวเองเด้อ